สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ
ตาเป็นยังไงบ้างคะคู่นี้วันนี้มาถึงบวงสรวงแล้ว
อือหือ
บรรยากาศที่ไม่คาดฝัน
ใกล้แล้วใกล้ที่จะได้ดูเต็มที่
ไม่คือตอนแรกเนี่ยเราไม่คิดว่าจะมีซีซั่นสองแล้วอยู่ดีพี่ชอตอ่ะก็เดินมาหาเด็กๆ
สุด
บอกว่าพี่จะทำนะ แล้วก็เริ่มถ่ายเลย
ยังไงภูเป็นยังไงบ้างการกลับมาครั้งนี้
ๆ คือเป็นการกลับมาที่เหมือนได้ย้อน ย้อนประสบการณ์ตอนซีซั่นหนึ่งแล้วก็กลับมาเจอกับพี่ปีเตอร์ แล้วก็นักแสดงทุกคนก็รู้สึกดีแล้วก็รอบนี้แบบชิลขึ้นในการทำงาน
อืม
เพราะว่าเหมือนแบบเราเคยเจอมาแล้วรอบหนึ่งแต่ก็มีสิ่งที่ท้าทายก็เป็นเรื่องบทที่เข้มข้นขึ้นครับ แล้วก็สิ่งใหม่ ๆ ที่เกิดขึ้นมากเพิ่มเติมเข้ามาในซีซั่นนี้
ครับ
เรียกได้ว่าตลอดตั้งแต่แบบเปิดมาซีซั่นแรกจนถึงตอนเนี้ยเกือบสองปีเรียกว่าPoohPavelทำงานแบบไม่พักเลยนะ
ก็ก็ค่อนข้างทรงงานหนัก
ก็สู้ชีวิตอยู่
เออเป็นยังไงบ้างแบบตั้งแบบตั้งแต่วันแรกมาจนถึงตอนเนี้ยมันทำให้เรามาถึงซีซั่นสองแฟนๆแบบ support แล้วยิ่งมากขึ้นไปเรื่อยๆกว่าเดิม
ก็เหมือนเป็นการ support ที่เขา support เรามาตั้งแต่แบบจุดเริ่มต้นแล้วแบบ support มาตลอดเราก็อยากจะทำ Pit Babe สองอันนี้ให้ตอบแทนพวกเขาอย่างเต็มที่แล้วก็หวังว่าพวกเขาจะมีความสุขแล้วก็ enjoy ไปกับซีซั่นสองนี้
ผมก็รู้สึกว่ามันเปลี่ยนชีวิตของเด็ก Pit Babe ไปค่อนข้างมากเลยนะ แต่ละคนก็แบบได้ได้ไปทำอะไรใหม่ ๆ แล้วก็ได้รับโอกาสใหม่ๆ แล้วเราก็กลับมากับซีซั่นสองแล้วก็ปีนี้ยังมีอีกหลายเรื่องเลย ปีหน้าก็
ใช่ ต้องรอดู เออ
เรียกได้ว่ามันแบบตารางมันยาวไปแล้วเนอะ
มายาวอยู่
อ่ะแล้วพอมาพูดมาถึงการกลับมาของชาลีกับเบฟ
จริง
พาเวลเคยให้สัมภาษณ์แล้วว่าแบบความรักมันก็จะเข้มข้นเหมือนเดิมทางเราเป็นยังไงมันรอบนี้เหมือนมันจะมี conflict เข้ามาด้วยยังไงน้องชาลี
ใช่คือแบบซีซั่นหนึ่งนี่คือเป็นแบบลูกหมาชาลีตามตามจีบพี่เบฟ
อ่า
รอบนี้จีบติดแล้ว แล้วเราก็ใช้ชีวิตคู่กันไปหลังจากจบซีซั่นหนึ่งเนี่ยคือแบบเป็นช่วงเวลาผ่านเวลา
ครับ
แล้วเปิดมาเราก็แบบต้องสว่านวิดวิวกันอยู่แล้ว แต่ว่า แต่ว่ามันก็อาจจะมีบางอย่างสิ่งบางอย่างที่เข้ามาทำให้เกิดปัญหาในชีวิตคู่ในความสัมพันธ์ แล้วก็มีตัวแปรต่างๆเข้ามา
เออเรียกได้ว่าคุณเป็นคนสวยขาดเหรอคะพาเวล
เอ่อบอกเลยนะครับซีซั่นนี้ไม่เอาค่าตัวเพราะว่าคุ้มแล้ว ใช้การงานให้คุ้มนะฮะซีซั่นนี้
<laughs>
เฮ้ย
แล้วก็แล้วก็ซีซั่นนี้พี่เบฟก็กลายเป็นน้องเบฟนะครับ ตามง้อผัวแล้วก็โลสำเภาทั้งวันนะฮะแค่นั้นเอง
โอ้โห
อันนี้เอาไปตัดเอานะว่าใช้ได้หรือไม่ได้
โอ้โห
วิแรงสุดแล้วเหรอแรงแรงปะขอโทษขอโทษลงไปเถอะลงไปเถอะ
ยังไงสิพี่เบบคุกข้างรักเหรอข้างรักเหรอ
ครั้งรักก็เอาจริงๆซีซั่นหนึ่งเราได้เห็นแล้วพี่เบฟเขาไม่มีไม่เคยมีความรัก แล้วพอได้ความรักจากน้องชาลีในท้ายเรื่องเนี่ยเขาก็อยู่ด้วยกันมาปีหนึ่งแล้วก็อยู่ด้วยความรักที่สวยงาม แล้วพอเปิดซีซั่นสองเนี่ยก็เปิดมาแบบสวยงามเลย แล้วก็ มีเหตุไม่คาดฝันก็คือโทนี่เนี่ยได้กลับมา แล้วก็จะมาเป็นต้นเหตุของซีซั่นสองที่ทำให้พวกเราแบบว้าวุ่นเลย
เออแต่เรียกได้ว่าแบบมันไม่ใช่แค่คุณโทนี่กลับมา มันก็มีตัวละครอื่นๆที่จะเข้ามาแบบ
อ่า
น้องวิลลี่น้องวิลลี่
ทลายความสัมพันธ์
ใช่วิลลี่
เขาเข้ามาแบบจีบผมสุดๆ ด้วยเราที่เคยเป็นตัวแม่เค้กกล้าม
<laughs> เค้กกล้าม
เราก็แบบ มึงเล่นใช่ไหมเดี๋ยวกูเสิร์ฟให้อย่างงี้เป็น
เออ
feel นี้
แล้วเราทำยังไงหมาเด็กหมาเด็กจะจัดการจะกลายร่างเป็นหมาป่าหรือเปล่า
เราก็ซัดหมดบอกเลยเจอแน่วิลลี่นี่
เออ เรา
โชว์โชว์โชว์
อืมอืม
เออเออ
เราสู้ใครเขาได้เหรอตัวเราเท่านี้
อืม อ้าวโอ้โหจะไปรอดูในซีรีส์น
อ่า
ี่
เออมันจะกลายร่างยังไงมันจะกลายเป็นแบบวูฟเลยเหรอ werewolf เลยเหรอ
ผมมีพลังอยู่แล้วนี
อ่่า
อ่ารอบนี้พลังมันจะเพิ่มเติม
พลังนี่คือในซีซั่นนี้คือแบบเจาะลึกทุกตัวละครคือแบบ ตัวละครไหนที่มีพลังเนี่ยคือเราจะขยายให้มันเห็นได้ชัดขึ้นแล้วก็
อ่า
เป็นเป็นเหมือนไซไฟแฟนตาซีมากขึ้นครับในซีซั่นนี้ ก็น่าติดตามสุดๆสนุกมากๆแน่นอน
อ่ะถามหน่อยเราถ่ายไปแล้วก็เยอะแล้วเนอะเรารู้สึกไหมแบบเฮ้ยถ้าพี่เบบหรือว่าน้องชาลีมีพลังอันนี้เพิ่มอีกสักนิดนึงก็ดีอะไรอย่างเงี้ยคุณอยากให้พี่ชาลีถ้าสมมติว่าแบบว่าอยากให้น้องชาลีกับพี่เบบมีพลังอะไรเพิ่ม
อ่า
พอเราถ่ายไปแล้วรู้สึกแบบโหถ้าเรามีพลังนี้เพิ่มเราชนะแน่ซีนนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม พลังอะไรเพิ่มเหรออืม พลังพลังพลัง
พลังอะไร
คุณจะพลังอะไร
ผมขอพูดว่าผมแค่อยากมีพลังเหมือนเดิมแค่นั้นแหละ เพราะว่าพี่เบ๊บไร้พลังเหลือเกิน
อ้าว งั้นงั้นถ้าพี่อยากได้พลังคืนผมผมต้องตายนะนี่
ก็ไม่เป็นไร
ค่ะเอาไป
อ้าวอ้าวโอ้โหแรงเกิน
<laughs> หักปะหักปะหักปะ
โอ้โหในซีรีส์นี่ซึ้งเลยนะ
เอาเป็นว่าจะจะอยากได้พลังคืนอ่ะแล้วน้องชาลีล่ะอยากอยากมีพลังอะไรเพิ่มเราเล่นไปจุ๊บแจงชาวบ้านเขาทั่วไปหมด
อืม พลังอะไรเพิ่มพลังอะไรเพิ่มเหรอก็ ขอเป็น พลังเพิ่มเวลาแล้วกัน
เพิ่มเวลา
แบบต่อเวลาเพิ่มได้ไหมต่อเวลาเพิ่มเพราะว่าเขาเนี่ยแบบน้อง
อ่า จะได้มีเวลาให้เมียแค่นั้นแหละ
น้องเบฟเขาแบบเรียกร้องไม่มีเวลาให้
โอ้ยน้องเป๊ปเหรอตอนนี้เรียกน้อง
น้องเบฟ
เออเป็นแบบ
เป๊ปเหรอ
baby girl
ยังบอกเลยโอ้ยมันก็ไม่มี big girl นะ <laughs> ในนั้นนะ
ตัวแม่เลยอะ
ก็นั่นแหละ เราเป็นเราเป็นเค้กกล้ามตัวแม่ที่แบบว่า เขมือบเอ่อหมาเด็กแค่นั้น
ไม่เขาบอกว่ารอบนี้เขาเป็นหมาป่าแล้วนะ
เออ
เรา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 จะสู้ไหวเหรออ่ะถามดีกว่า
ลงได้ลงได้
ถามเลยนี่ว่าซีนซีนซีน เอ็น ซี อ่ะแบบเป็นยังไง
ฉ่ำๆบ้านเว็บโอ้โห ไม่ได้หยุดอะสามวันอะ
ฮะ อะไร
หมายถึงว่าเขาซีนไม่หยุดมีทุกซีนเออขนาดไม่ใช่บ้านผมเป็นบ้านเว็บอะ
อ๋อ
อ่ะไปก็ก็เราขอบเสื้อผ้าไปอยู่กับเขา
เออ ก็หนูอยู่ที่นั่น
มันจะมีบ้านเธอได้ยังไง
เป็นผัวเมียกัน
เออ
มันก็ต้องอยู่นั่นแหละ
ก็ เป็น การหวนคืนสู่
ยังไง
location ที่เป็นตำนานแสงสีต่างๆของทุกคนแล้วกัน
เฮ้ยผม spoil ได้บางอย่างนะ
รอบนี้เราจะมีสีอะไรมากำหนดซีหรือเปล่า
เออ
เขามีการล้อซีนของซีซั่นแรกเยอะมาก
เออ
เพราะฉะนั้นรอดูได้เลย
อืม ใครที่อยากเห็นแสงสีอะไร หรือสีที่คุ้นๆตาก็อาจจะได้เห็นในซีซั่นนี้
สีใหม่
และ เรียกได้ว่าสถานที่ใหม่ๆ
ๆอ่า
มุมใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นในบ้าน
อ่า
อ่าอ่ะเราซีนแบบว่าในล็อกโก้ล็อกเกอร์แข่งรถเนี้ยเพราะว่าน้องน้องชาลีเขามีพลังเพิ่มพี่เป๊ปจะต้องไปช่วยจัดการพลังเขาหรือเปล่า
อืม อ๋อทำสมาธิ
ก็มีอยู่แล้วเราเป็นชีเสิร์ฟ เราก็แบบ
เออ
เออ ซีซั่นนี้ผมผมว่านะความเข้มข้นมันเข้มข้นมากแต่ผมยังงงว่าเขาอ่ะยังใส่ได้มาขนาดนี้
เอ็นเออเข้ามาได้ยังไงในหลายซีนขนาดนี้
คือแบบแน่นเลยอะจุกๆเลยอ่ะ
แล้วเราถามดีกว่าพอแบบมันทำงานด้วยกันมาตลอดอะจนมาถึงตอนเนี้ยพอแบบซีน NC อะมันทำให้เราแบบ คลิกกันมากขึ้นไหมหรือว่าแบบแทบจะไม่ต้องแบบ ซ้อมอะไรมากเลยก็คือแบบเข้าก็ได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม เหมือน เหมือนมันแบบมองตารู้ใจมากขึ้น
เออ
มันจะ sync ไปในทาง inner แล้วก็ร่างกายแล้วกัน
อืม เอ่อกล้ามากขึ้น แล้วก็
ใครใครกล้าเราหรือเขา
ผม เพราะว่าซีซั่นนี้เราเหลือแค่ถุงเท้าอันเดียว
โอ
อ๋อ้
ย
อ๋อ
โอ้ยพวกพี่เหงื่อแตกแล้วเนี่ยเออยังไงนี้ชาลี
ก็บอกเลยว่าซีซั่นนี้เนี่ย เด็ดเด็ดดวง พีคยิ่งกว่าซีซั่นหนึ่งแน่นอน ช่ำซีซั่นเนี้ย
อ่ะทำงานกันมาสองปีอย่างเงี้ยมันมีมันมีอะไรที่แบบประทับใจกันไหมมาจนถึงเรื่องนี้แล้วเดี๋ยวมันก็จะแบบไปต่อที่
ไว้ต่ออีกโอ้ย
สิงสาราตายอีก
อืม
แล้วก็ปีหน้าอีก
เออ
ประทับใจเหรอก็เป็นเอาจริงการทำงานกับพี่พาเวลก็คือแบบ สบายใจแล้วกันสบายใจแบบ ทำงานด้วยกันได้แบบ เรียกว่าอะไรคือแบบแทบจะไม่ต้องแบบคุยแบบ sync กันแบบเตรียมอะไรหรืออะไรแบบนี้เลย
เหมือนเหมือนเราอยู่เราแบบอยู่ด้วยกันมานานแล้วก็แบบมันคลิกกัน
สคริปต์เอาจริงสคริปต์บางทีเนี่ยคือเราแบบ
ไม่แบบไม่ไม่ไม่ต้องคิดอ่ะมันมาเองมันเหมือนมัน
อืม
sync กันเองแล้วก็แต่ละ moment ต่างๆที่เราไปทำงานด้วยกันการแบบทำการบ้านอะไรบางอย่างเราก็เหมือนแบบ มา sync กันแบบหน้าข้างหน้าได้เลยอ่ะอืมมันมันแบบราบรื่นมาก
เหมือนเรารู้สึกว่าโชคดีไหมที่ได้มาเจอกันและกันแล้วแบบจนมันแบบ
แน่นอนดีใจจังที่ฉันได้เจอเธอเออ
โชคดีครับดี เจอเธอแน่นอนเพราะว่าเราอยู่กันมาตั้งแบบสองปีแล้ว
แล้ว
ก็
แล้วก็อีกสองเรื่องมันก็ยังอีกนาน
อืมก็คงต้องอยู่ต่อไปละจ้า
พี่ก็จะเดี๋ยวพี่ก็จะสามสิบพี่ก็จะเริ่ม เค้กกล้ามแก่แล้วนะตอนเนี้ย
ไม่แต่ว่าเวลาไปออกงานเดี่ยว
<laughs>
ตามตาม ที่จะหลัง
มีนาทา
ไม่แต่เวลาเราไปออกงาน
รบกวนตัดให้สนุกนะ
เราเวลาเราไปออกงานแยกเราก็ตามไปให้กำลังใจกันอยู่นะ
เออโอ้โหก็มีไม่กันมามาตามถึงจุฬาเลยอ่ะอืม
ปีนเสานะตำนานปีนเสามัน
เอ
โหนเสาโชว์ชาว
อ
เออเป็นไงปีนเสาตะโกนเรียก
บ้าน แล้วพี่แบงค์หันมาพาเวลลงมา
ฉันพูดอยู่ในสถานการณ์ฉันกลัวเขาจะตกลงมา ยังไงซิยังไงซิเป็นยังไงมันโทรตามแล้วมันได้หลังใจเลยเหรอ
จริงก็คือโทรไปแล้วเขาบอกโอเคโอเคก็โอเค come on
ก็ไปเลยไม่ที่จริงอะผมไม่ค่อย ส่วนตัวผมเป็นคนที่แบบ ถ้าถ้าแบบ ว่างแบบไม่ได้ทำงานอะก็จะไม่ชอบคนเยอะมากก็ไม่ไม่ค่อยไปไหน แต่เราก็แบบเขาก็มีงานเปิดตัวที่จุฬาทั้งทีเราก็ต้องไป support
อืม
เออเป็นยังไงพอตอนที่แบบว่าช็อตที่คนอื่นเขาบอกว่าโอ้โหปีน เรียกว่าเพื่อนบนเวทีเพื่อนบนเวทีช่วยช่วยเรียกคุณนะ
คือผมเห็นผมเห็น ความพยายามแบบปีนแล้วก็แบบโบกมือตะโกนเรียกโอ้โห ก็คือสุดๆแบบเรียกได้ว่าเด่นออกมาจากแบบแฟนๆที่ตรงนั้นเลยเออ
ก็ต้องขอบคุณแฟนคลับท่านหนึ่งนะครับที่มาจากด้อม
ที่ให้ยืมเก้าอี้
ดูมันดินะครับยังไงก็ขอบคุณด้วยสำหรับเก้าอี้ตัวนั้นนะจ๊ะ นะจ๊ะ
ที่ให้ยืมเก้าอี้
ผมยังจำได้ขึ้นใจเลยนะจ๊ะขอบคุณจริงๆ
เออคุณต้องเห็นลีลาการปีนเขานะคือแบบโหนมือเดียวแล้วแบบโอ้โหอย่างงี้
สุด
เราเรามีคิดไหมว่าเขาออกงานเดี่ยวเราจะมีโอกาสแบบไป ให้กำลังใจเขาแบบนี้บ้าง
ได้ได้อยู่แล้ว แต่ว่าแบบผมพี่มาปีนเสาขนาดนั้นผมต้องทำอะไรเนี่ยผมผมต้อง
ๆหนูก็ปีนเสากลับ
ห้อยโหนลงมาไหมเนี่ย
อ้าวคุณคุณจะลองไหมล่ะแบบสมมติว่าเขาไม่ออกงานเดี่ยวคุณอาจจะลองไปเป็นแบบฝึกไปแทนพี่ เอ อาร์ ดูอะไรอย่างเงี้ย
โอ้คอยซับ
เออ
คอยซับ
พี่เอ
เออ
อาร์ อย่าดีกว่า
คิ้วคิ้วเดี๋ยวเขา
เอ๊ะเลย
ดีไหมดีไหมคุณจะลองไปเป็น เอ อาร์ ให้เขาดูบ้างไหม
ได้สิเพราะว่าก็ตามติดไปได้อยู่แล้ว
อ่า
เออเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เชนเด็กเยอะเนอะเผื่อ เอ อาร์ ไม่พอน้องยูจะผันตัวเป็น เออาร์
อะไรนะเดี๋ยวนี้เชนอะไรนะ
เด็กๆเยอ
อ๋
อ๋อ
ะ
อ
เดี๋ยวมีมาอีก
นะคุณจะผันตัวเป็น เอ อาร์ คุณพาเวลไหม
ได้แบบเราแบบไปคอยดูแลพี่เบบเขาอยู่แล้ว
อ๋อแล้วงั้นถ้าคุณไปเป็น เอ อาร์ เขาเขาจะต้องจ้างคุณด้วยเงินหรือจ้างด้วยอะไร
จ้างด้วยหัวใจ
พี่รู้ว่าต้องซื้ออะไรให้หนู
โอเค
เออ ยังไงสิ เขาจ้างด้วยหัวใจอย่างเดียวเลยเหรอเอาแค่นั้นเหรอ
เอา เอาแบบ เอาเอาแบบที่ที่พี่เขาพูดก็ดี
ไม่ได้ คำถามต่อไปอะไรเนี่ย
ข้ามข้ามข้าม
อ่ะสุดท้ายแล้วเดี๋ยวจะมีแบบ
อี พี แรก
ครับผม
ก็อยากฝากทุกคนนะ อีกสองวันจะขายบัตร บอกเลยว่าอยากให้มาจริงๆเพราะว่า
โอ้โห มันแบบ อี พี หนึ่งของซีซั่นหนึ่งเป็นยังไง รอบนี้
ยิ่งกว่า
จุใจเต็มที่
ตอนเล่นยังยังงงว่า แม่เขาเขาก็เปิดใจขึ้น
<laughs> เต็มตาเต็มจอโรงหนังแน่นอนสยามภาวลัย
เต็มจอ ก่อนเข้าซีนนี่คือทาเนียนกิบ
สยามภาวลัยรู้เรื่อง
ลงลงผิวเป็นนางฟ้าอ่าวไทยเลย
ถามว่าพี่ช่างแต่งหน้า
<laughs> เออ
พี่ช่างแต่งหน้าเขาหมดลงพื้นไปเยอะเท่าไหร่
<laughs> นางม้าอ่าวไทยสุด
เราซื้อเองเลย
เรียกได้ว่าเนียนกิฟ
ๆ เออ
เกียร์สีมาเนียนกิฟเลย
กริบกริบ
<laughs> เออ
เด้งดึง
โอ้โห
อ่ะอ่ะเราเราฝากช่องทางการจำหน่ายบัตรเร็ว
ก็ ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ครับ อีกสองวันก็จะขายแล้วก็ไปดูพร้อมกันวันที่สองพฤษภานี้ที่สยามภาวลัยนะครับ แล้วก็ฝากซีรีส์ของพวกเราด้วยสำหรับคนที่ไม่ได้ไป First Premiere นะ แต่ว่าก็อยากให้ไปด้วยกัน ก็ดูได้ครับทางช่องวันสามสิบเอ็ดนี้ครับ ดูได้ทางช่องวันสามสิบเอ็ด
เสียงอันนี้ใช่ไหมเสียง เอาใหม่เอาใหม่
ดูได้ทุก Pit Babe The Series สองนะครับ ดูได้ทุกวันศุกร์เวลาสี่ทุ่มสิบห้าทางช่องวันสามสิบเอ็ดแล้วก็เวอร์ชัน
อ่า
uncut ทางไอชีครับ
อ่า and for international fan you can watch on second of May นะครับ and it's gonna be very wild on the uncut, so go see on iQIYI or w w w dot i q dot com นะครับ Thank you.
ครับผม ขอบคุณครับ
Bye bye.
บ๊ายบาย